ครับจ้าสวัสดีครับน้องเป็นเด็กดีและวไม่มีปัญหาค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมคือเกานะคะมือนีกาคือแบบว่ามันมีหมดไม่เขาม้าเนี่ยคือหมดปุกพีเฮียนเออบอกเลยว่าตังจากเดิมแบบสิ้นช่องร้อยบอกเลยว่า ไม่เหมือนเดิมหมาแก่คือมันดีมากขอบอกเลยว่ามันโคตรี๋ยวขอสิไปรีวิวให้เบิงว่ามันมีอย่างแน่ซึ่งในเกมเนี่ยเขาสามารถเลือกอาวุธเขาไปได้ซึ่งเวลาเข้าเกมกะบอรจนากเลยจ้าบอรยากนี่จะเห็นมังหัวกะโหลกนี่บอเออเห็นหัวกะโหลกนี่บอที่ว่าเป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะขอใหอย่าเพิ่งแอดมาเดี๋ยวบอเข้าไปหมังหัวกะโหลกเรียบร้อยเขาสามารถเลือก เป็นทีมหรือว่าเป็นเดียวได้หรือว่าสีเลือกแบบยากหรือแบบง่ายเออถ้าท้ายความสามารถเท่ามากนี่แบบทีมเขาก็สามารถแบบเลือกมูเข้าไปได้แบบเดียวนี่บอแม,วมนว่าเข้าไปผู้เดียวเด้หมายถึงว่าเข้าไปคนเดียวแล้วเขาไปซุ่มเอามูอีกสี่คนเออมันก็เขาง่ายๆซึ่งมันเป็นโหมดไม่เข้ามาโอเคบอซึ่งช่องอาวุธนี่จะเห็นบองช่องอาวุธบอโอเคเขาเข้ามาแต่เข้าสามารถเอาปืน MP ไฟเข้าไปได้เอาสเปรดเข้าไปได้เอา M60 เข้าไปได้ สามปืนนี่แต่ว่าคอยแนะนาเป็น M P ไฟบอกเลยว่ารัวและมันมากดีดีบอกเลยว่าโอา้พระคศขดพ่อขดแม่มันเลยอ,ะอย่ะเออัจ้าซึ่งเดี๋ยวคอยสิเป็นรีวิวให้เบิร์กว่ามันเป็นสังไหดซึ่งของรางวัลมันกับซีนี้เป็นเอ่อเฮ้ยเฮาแลกหลากหลายก็กคือโทเค็นพีดิบเออซึ่งของรางวัลน,นี่ขอยบอกเลยว่ามันแท้่อยอยากแลกมาก เดี๋ยวคอยสิไปเห็นให้เบิ้งว่าเขาสิไปเก็บโทเคนมาแบบใดเน่มันมีหนักากมีเสือมีทรงมีเกือบมีแอบบอดเออบอกเลยว่าของรางวัลแค่นี้ก็คุ้มล้วจ้ามันแค่นี้สิบหาโทเคนเองแน่มีแบบพวกหัาหันมาเอยมัาหันแมวเออมีไดมอนด์ร้อยย่อแล้วก็มีเขาต้องไปสะสมเหรียญ F F w C 2019ก็คือออกมาแหลกอันนี้สิคุณละยางกับโทเค็นเด้เอออันนี้มันสิเป็นเหรียญนอเอามาแหลกสกินฟ้ามาดไดเอเออเฮดดามีตั้งสองคอยสิบอกให้แล้วก็กล้องสมบัติมีไดมอนด์ร้อยย่อเออมีส่วนลดมีกล้องซูมสกินปืนบอกเลยว่าคุ้มเด้วคอยสิเป็นแนะนำ้ำเหรียญห้เบิ่งว่ามันเป็นมันสิเก็บโทเค็นกับเหรียญได้จังได โอเคบอกขันพ้อมแล้วเดี๋ยวฮอไปพอกันในเกมเลยจ้าอ่าโอเคตอนนี้ฮอก็เขาไม่อย in ู่ในเกมกันแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะขันแรกก็คือผู้ต้องเฮ็ยนยังไหลก็แค่ยิงผีดิฟเออฮอก็แค่ยิงผีให้ตายก็แค่นั้นเองเน่มันสิมีกอนหนึ่งขมายให้ฮเฮาก็ททำกันยิงยิงยังเดี๋ยวแมงดักดักบานเลยดักบานมันเลยจ้ะบอกเลยว่าปืน m อ็ีไฟรัวมากคือดีอ่ะ แบบว่ารั่วโคตรๆขอบอกเลยว่ามันดีหลี่มันเป็นออโตโอ้เออมันสิมีสองทางที่พีดิบสิออกมามันสิเป็นระรอกที่หนึ่งระรอกที่สองมันสิเป็นเป็นดานเป็นดานไปเรื่อยๆขั้นแรกเข้าก็ต้องยิ่งพีดีไ้มันตายไปห้เบิดก่อนโอ้โอ้เปิดสักคูไปยังโอเคเขาก็ต้องยิ่งเรื่อยๆนี่ก็คือมองเอากระสุนมองรีโหลดกระสุนบต่ตตองห่วงรีเร็วมาก กระส it, said, so e ุนเบ e really <Joshua> ิดกระสามารถมันสีมีเป็นจุดๆๆในเขาหน่เห็นบอมีแถบทุกหมองเลยบอต้องคิดยา่หากระสุนของเบิดถามว่ามันเล่นเพื่อใดอีย่างจริงจริงมันมันได้แล้วก็มันสิสามารถแข่งเฮดดาเมจได้เจ้าเห็นสังเกตหมองซายมือบอเออมันสิเฮดดาเมจว่าเฮาเฮดดาเมจได้หลายที่สุดเพื่อเฮาสิเอาสิได้เหรียญได้ถ่ายเฮาได้ที่1นึเสียเฮาก็สิได้เหรียญแล้วเฮาก็สามารถที่เจียวไปแหลกอ เหรียญเอยียงว่าหัหนนี้ FFWC น่ะเออสามารถเอาไปเล่นบิงโกได้เคบอนี่ดาเมจยู่ใส่มือตอนนี้ขาอ,อยู่ที่สามจุดสามเคมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้พ <c oughs> ะต้องพอต้องแปลกใจว่าเป็นยังคือมีเสียงร้นเปเสียงอห่างว่างหันมีเอ่อน้องบอกว่ามันเล่นยังไงอ่ะเออน้องบอกว่ากคแค่ยิงซอมบี <c oughs> คอยขยักหูว่าสรุปแล้วกูมาเล่นเกมซอมบี้แมนกูมาเล่นเกมปุ๊กผีเออไ <c oughs> ม่ได้นอไม่ได้นองว่าแมนซอมบี้จ้าผีผีกระสันเขาบอกว่ายิงซอมบี้เลยตัวเนาะเขากอกว่ายิงผีเนาะสู <c oughs> โอเคเดี๋ยวเฮากะบ่มีอย่างกะแค่ยิงซอมบี้แน่แล้วมันกะสิมีระรอกที่สองคอยต้องขอเติมกระสุนเผื่อไปสู่กับดานต่อไปเอามูคอยตาย ด้านต่อไปเขาก็ต้องเข้ามาในวงเขาก็งีญย่างเดียวเขาบอกเลยถ้าเขาตายบอต้องเอ่อบอต้องบอต้องอย่างวะบอเป็นอย่างเห็นบอโตเรื่องเลี้ยง่เขาสามารถแบบฟื้นชีวิตขึ้นมาได้ตราบใดที่มูยังบ่ตายมูในมูสีคนยังบ่าเลยตายเขาก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้เออบอต้องห่วงนะจ๊ะวิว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 ห้ามเอลยว่าเปนเขียนตะปัด กูว่ามันผีเขียดตะปาตายท้องกรมใจเบื่อโอ้ยนี่แม่โตเขียวๆนี่แม่ท้องมิตาแตกเถอะเขียดตะปาตายท้องกคมฮามเงยตกใจเบิดอ,อันบักทือควันนี่ก็เมื่อคืนแงน่ตื่นเสียมเนี่ยโอ้โอ้จะลุกเพรต้องเพรต้องว่า ขอไปน้าออนาะว่าโตนี่มันตลกอิ๋เขอบอกเลยเดี๋ยวขอรีกระสุนแป๊บเขาก็ทําการยิงอย่างเดียวคิวเห็นมันได้หลายที่สุดพยายามยิงหัวเพื่อที่สิให้ได้คิวเพื่อสิเฮดดาเมจได้หลายที่สุดโอเคบอกเอ้ยเฟิ่มีเฟิมโอ้โหเขาจะ้ด้งิบสามเล็งหัวเล็งหัวเข้าไปเล็งหัวเข้าไปยิงนิงโอ้ยแบบปอบเทาไม่เทานี่บวลนี่ มีทั้งผีเฒ่าผีเด็กมีทั้งแห่ตื่นเสียมีทั้งเงินเขียดจั๊ปโอ้เมนปลุกผีเหี้ยนให้เมนปลุกอีหยังกันแน่โอ้แคเร์เดี๋ยวห้อกงกระช่ำการยิงยิงย่างเดี่ยวเพรต้องเช็นอยังฝึกไปนี่โตไปไปสู่กันเน่ดันต่อไปโอเคบาร์ตายหย่างาขึ้นยังยังนี่แม่เงยเออเเออออเบอกแห่ตื่นเสียมยีเฟือง ออืแลนขึ้งแห่แท้แลนเลี้ยวต่อยมันแท้กูกัดเขียวกัดข้างวดละกูก็ได้โอเคอืฟันฟันฟันได้กูก็ยิงได้ฟันได้กูก็ยิงได้พยายามไม่ถืออันอันจุ่เขียวมันได้โอ้ยยายาเก็บยาก่อนอ๋ออข้างล่างข้างล่างแก้เพิ่มเพิ่มอืมกระสุนยิงเถอะเดี๋ยวกัดยิงสีหาโตกระสุ่นกับเบลล์สวย เบิดไปเบิดไปยังว่าเบิดอีกยังว่าเบิดอีกยังว่าเบิดอีกโอเคน่าจะเบิดล้วแหละระลอกที่สามก็คือด้านที่สามเขาก็สามารถแรนเข้ามานี่มองมองรีโหลดกระสุนเขาก็มีเยอะแยะไปะต้องห่วงนะจ๊ะอันนี้ต้องระวังแนะ่เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะแล้วมันกระสิออกมาออันนี้ขอมาด้านงาไงด้วยนี่อหมื okay, ันเขียนกะปาตัวใหญ่กว่าเก้าอีก เออนี่นี่นี่พยายามหนีออกจากวงแดงๆมันเพราะว่ามันสีแดาเนี่ยซีเฮามันฉีดทำลายเฮามันกระสูเป็นขึ้นกันเฮาต้องพยายามออกจากวงแดงๆที่มันสีขาเฮาโอเคบอกโอ้ยมูข่อยสิตายเติมเลือดในเพื่อนเลยมีเลือดบอกเออเออเรนไมันด้ใส่เรนมัได้ใส่ม้าทุกทิศเลยทุกคนต้องระวังดีๆเพราะว่ามันตีเจ็บมากแลวเบิ่งเวลามันมาแบบม้าหลายมากปอบเท้าปอบเท้าโอ้ยีเขยดตะปัดอ้า อย่าพยายามถืออันเขียวๆมันเด้อมันดูดดูดเลือดเขามันเป็นพีดบมันก็สิด,ดูดเลือดเขาเออออกมาหลายจะสูออกมาหลายจะสูวยิงโคตรมันเลยเขาบอกเวลามันมาหลายๆหลแต่ว่าอบะบกบกเชตปปดท่องแตกท้ายโอ้เป็นตาขี้เดียดฉียวเวลาท้องแตกไงโอเคเวกกันยิงยางเดียวต้องคิดยังต้องคิดยังยิงหวยได้หลายที่สุดเพื่อทำดาเมจโอเคลบาร์ โห oh. แบบมันเป็นออโต้แบบยิงั้วมากบอกเลยอ oh, oh, oh. ้มาติดมุมดีแท้มาติดมุมดีแท้แบบนี้ก็ยิงมันไปเลยหืมหือหืมถือจักเม็ดเลยว่ะ oh. บอถือหัวจักเม็ดเลย่ oh. เอากระสุนแป๊บหนึง่งมันรีกระสุนเร็วมากบอกเลย อันบอกปอบทถานี่บดบอ,บอต้องห่วงระวังแต่โอ้ยตีเจ็บเอโอ้ยกอสิแตกกอสิแตกกอสิแตกสัวเยีย่ยมขึ้นมาบันไดกืบวิประโยชน์เพราะว่าข้างบนมันเป็นทางตันเมนจ้าห็นมอเออมันขึ้นไปบ่ไดมันกันอยู่ภายนในห้องได้แค่นี้นะต้องโอ้โหอยู่ในดงเลยเหยียดเคมาจะฟักเกอร์ออกมาข้างนอกแป๊บหนึง่งออกมาข้างนอกแป๊บหนึง่งของมาตั้งตัวแป๊บหนึง่งขอมาตั้งตัวแป๊บนึง ขอมาตั้งตัวแป๊บหนึ่งโอ้โหย้ำกูบ,บ่ออกมาสุดกูโบ,บ่ออกมาเฮ้ยเลียนแบบกูตี้เลียนแบบกูตี้ย้ำกูบบ่ออกมาสุดกูโบ,บ่ออกมาน้ำกูมาแม่นบ่เดี๋ยวมดจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบขอเติมกระสุนแปะพอกระสุนสิเบิร์ตลี้แค่เดี๋ยวกระสุนกระสามารถเต็มได้เลยซองรอยหาิบลูกแบบว่ายิ้งกันแบบเหาวเ้กันเลยทีเดียวโอเคน่าจะเบิร์แล้วหรือเปล่า แล้วตอนนี้เขากลับมาถึงระลอกที่ซีเขากับยิงบอดมันเขาต้องยิงบอดยิงบอดโตใหญ่มันหัวหน้าผีดิบโอ้โหเขาบอกเลยต้องแลนนี้ออกจากวงแดงวงแดงก่อนโอ้โหต่าง่ากูว่ามันจาพนมหามเ้ย้างขายอยู่ไหนดูสโดดปานวานจาพนมผักเงยโตเวตาคิเดียสค่ะนี่เน่มันเหมือนแบบสามโตเมื่อกี้ผสมกันอะ พยายามยิ่งหัวมันเห็นบอกมันก็ะมีเลือดคือกันเขาก็พยายามยิ่งเลือดเห็นมันได้ลดไหลที่สุดบ่สเป็นลดไหลที่สุดต้องยิ่งให้มันตายเอออ้าสีแดงลบลบลบหืมสีขาวมูกุติเอามูหอยขึ้นบอลลูโอ้ยมู่อยบอลลูนน่าสวนี่นี่เขาต้องแลนี้ไล่หลายแลนี้หลายลาย,ายิงหัวยิงหัว โอ้ยมุนปันเบเบ็ดมุนปันเบเบ็ดแล่นแล่นไม่สู้แล่นไม่ซู้แล่นไม่สู้สู้เขาไปสู่กระต่ายเออเออเออโอ,อ๊คเออลียนพัตตโหตีโคตรเจ็บเลยปั่มยาแป๊บบ่ต้องห่วง้าเจามียาขอบอกเลยว่าปั่มยาโคตรโคตรซุปเปอร์เร็วเลยโอเคสู้กันต่ออ้ายลบลบลบโอ้เลือดมันลดไหลแล้วเลือดมันลดไหลแล้วยิงหัวยิงหัวเล็งหัวลบแม่มูลบแม่ดดม,มู บอสั่นตายได้เนี่ยแดนหนีมันแลนหนีมันแม่โอ้ไปสู่นะมันกระตายตัวหมุนอีกแล้วบักเบเบดหลวงเอ้ยปั่นอยู่นั่นหลังสิปั่นพ่อป่านั่นคนเต็มลีลาตเว้ยยิงยังเดียวคร่ะป้า้องเฮ็ดยังยิงให้มันตายมันไก่ตายแล้วสูวเอาหัวมันแหมยิงหัวมันแหมโอ้อไอ้สีแดงสีแดง โอเคเรียบร้อยตายแล้วเรียบร้อยนี่แค่นี้เขาก็สามารถได้ทีหนึ่งแล้วนะจ๊ะสิบอกว่ารับรางวัลแบบใดนี่ตอนนี้ดามจดคอยได้ลายที่สุดเลยโอเคแล้วเวลาเขาจบเกมนี่มันกับสิมีออ่อลัคกี้คอสนะกับสิมีการ์เฮาซุมเน่เห็นบอกเขาก็บสิซุมได้โทเค็นผีดิบนี่มันกัสิมีแบบของรางวัลมากมายเลยเขาก็สามารถซุมได้นะ โอเคนัจ้านี่ก็คือเป็นวิธีการเก็บโทเค็นพีดิบสำหรับวันนี้คอยไปเราด้วยกั